คลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคนะครับในการเกี่ยวเหยื่อขนมปังนะครับกับเทคนิคงานลอยนะครับ ในคลิปผมลอยจากผิวน้ำลงไปประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับตะขอวันนี้ใช้เบอร์ ศูนย์จุดสาม ค่อนข้างเล็กนะครับ บิดชิ้นเกี่ยวมาบิดชิ้นเล็กๆนะครับสับหนึ่งทีนะครับบิดกลับแล้วก็สับกลับคืนนะครับแค่นี้นะครับชิ้นเล็กๆนะแต้มติ่งด้วยเขียวเหนือเมฆนะครับเพื่อเพิ่มความหอมนะครับส่วนตัวเหยื่ออ่อยนะครับผมก็ใช้เป็นไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆผสมกับขนมปังฝุ่นนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการแตกตัวนะผมจะจับจีบตัวอ่อยนะครับไว้ที่สายนะครับแล้วลูดให้มาใกล้ๆกับตัวตะขอนะครับเพื่อเป็นตัวส่งเหยื่อและเป็นตัวอ่อยนะครับโยนเหยื่อให้สุดสายนะครับแล้วก็สะบัดสายให้จมนะครับงานลอยหมายนี้นะครับก็จะมีปลาสร้อยปลานิลปลาตะเพียนนะครับยี่สกนวลจันทร์นะครับก็มีอาการทุ่นจมสามารถวัดสวนได้เลยนะครับแบบนี้นะครับนะอาการหลักๆก็
นี่เลย ปลากรม
ตอกจมวัดได้เลยครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นปลาสร้อยนะครับ
เงียบยิงเงียบกะ
ไซส์ สวยๆเลยครับเพื่อนๆสำหรับเทคนิคนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะครับทางช่องก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ
รอยปลากรม